ครูเป้ล้มค่ะเด็กๆ ทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย หกล้มก็ต้องทายาค่ะ อ๋อ อ๋อ งั้นเราต้องไปทายากันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเป้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะ อ่าเราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ ครูเป้จะมาสอนเด็กๆเรื่องความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ยานะคะมีไว้สำหรับรักษาโรคต่างๆ เพื่อให้หายจากอาการเจ็บป่วยและโรคภัยต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่ายามีกี่ประเภท อ่ายามีทั้งหมดสองประเภทค่ะ คือยาที่ใช้ภายใน แล้วก็ยาที่ใช้ภายนอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักยาแต่ละชนิดกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ คือยาใช้ภายใน ยาใช้ภายในก็คือยาที่เราสามารถรับประทานได้นะคะ มีอยู่สองแบบค่ะเด็กๆ คือแบบน้ำนะคะ แล้วก็แบบเม็ดค่ะ อย่างเช่นนะคะ ยาลดไข้ ยาแก้ปวด หรือว่า ยาพาราเซตามอลนั่นเองค่ะ ใช้เวลาที่เราไม่สบายนะคะ ปวดหัว ตัวร้อนนะคะ มีทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดนะคะ แบบน้ำจะเป็นให้สำหรับเด็กรับประทานนะคะ แบบเม็ดก็จะเป็นให้ผู้ใหญ่รับประทานค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นยาธาตุน้ำแดง หรือยาธาตุน้ำขาวนะคะ เราจะใช้รับประทานก็ต่อเมื่อเราปวดท้อง มีลักษณะเป็นแบบน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ ยาแก้ไอค่ะ ยาแก้ไอนะคะ ใช้เวลาที่เรามีอาการไอแล้วก็เจ็บคอนะคะ มีทั้งที่เป็นแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดเลยค่ะ สองนะคะ ยาที่ใช้ภายนอกร่างกาย คือยาที่เราไม่สามารถรับประทานได้ค่ะเด็กๆ อย่างเช่นนะคะ ยาเบตาดีนค่ะ เบตาดีน เด็กๆต้องคุ้นเคยกันอยู่แล้วแน่ๆเลย เพราะไว้ใช้สำหรับใส่แผลสดนะคะ แผลถลอก แผลที่เด็กๆล้มมานะคะ เราก็จะใช้ยาเบตาดีนนี่แหละค่ะทาเข้าไป แต่ก่อนที่จะทานะคะ เด็กๆจะต้องล้างแผลก่อนนะคะ โดยใช้น้ำเกลือนะคะสำหรับล้างแผล เสร็จแล้วก็ตามด้วยเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะคะสำหรับฆ่าเชื้อโรคอีกทีนึงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นยาหม่องหรือแซมบักนะคะ เป็นยาหม่องชนิดขี้ผึ้งค่ะ ใช้สำหรับทาหรือนวดแก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็เด็กๆจะใช้บ่อยใช่ไหมคะ เด็กๆใช้บ่อยก็เมื่อตอนที่แมลงหรือสัตว์มากัดต่อยเรานั่นเอง เราก็จะทาแซมบักไปที่แผลของเราใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะ อ่า วิกวาโปรับนั่นเองค่ะ เป็นยาที่ใช้สำหรับบรรเทาอาการคัดจมูก ช่วยให้หายใจคล่องขึ้น เด็กๆต้องใช้บ่อยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆได้รู้จักยาแต่ละชนิดกันแล้วใช่ไหมคะ ยามีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ เด็กๆไม่ควรหยิบยามารับประทานเองนะคะ ถ้าเด็กๆเผลอหยิบยามารับประทานแล้วก็ เด็กๆเนี่ยอาจจะต้องไปโรงพยาบาล ไปล้างท้อง หรือบางรายนะคะ ถ้าไปไม่ทันแล้วก็ต้องเสียชีวิตแน่ๆเลย ถ้าเด็กๆไม่สบายนะคะ เด็กๆควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลหายาให้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเป้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คำศัพท์น่ารู้ Safe ปลอดภัย Safe ปลอดภัย